โอกาสทองมหามงคลยิ่ง ขอเชิญร่วมสร้างบุญบารมีส่งท้ายปี เสริมสิริมงคลให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งเรือง ด้วยการถวายกระเบื้องโซล่าเซลล์แห่งแรกในไทย ณ วิหารเจ้าแม่กวนอิม อี่ทงเทียนไทย ณ สวนอุตสาหกรรมเกลือสาพัฒน์กบินทร์บุรี สถานที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประทับบนมังกร แกะสลักจากหยกขาวพม่า วิจิตรตระการตา โดยช่างชาวจีน ณ กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน ก่อสร้างโดยมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนา ลักษณะคล้ายคลึงกับวิหารเทียนฐานที่ปักกิ่ง เพื่อเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ อีกทั้งยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทรงพลัง ช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตให้กับนักท่องเที่ยว และผู้คนทั่วอาณาบริเวณ ผู้มีจิตศรัทธาที่สนใจร่วมสร้างบุญบารมี ถวายเจ้าแม่กวนอิม อี่ทงเทียนไทย สามารถบริจาคผ่านมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนา โดยท่านจะได้รับการจารึกชื่อนามสกุลลงบนแผ่นกระเบื้อง พร้อมต่อบุญบารมีต่อไป
สนับสนุนรายการโดย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์สารสกัดขมิ้นชัน และสารสกัดตรีผลาจาก Honor Herb
ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ประมาณสัก4 ทุ่มนะครับหน่วยกู้ภัยสว่างบริ